อย่าเพิ่งตัดสินใจซื้อรถมือสองถ้ายังไม่ทักหาเรา อี พี สิบ รถสวมซากคืออะไร หลายๆคนถามมาเวลาผมเจอลูกค้านี่ผมยังตลกนะเขาถามผมว่าสวมหรือเปล่าคันนี้เวลามาซื้อตอนที่เรายังไม่ดังผมถามกลับว่าสวมในความหมายของพี่คืออะไรลูกค้าบอกไม่รู้หรอกพูดอย่างนี้จำเข้ามาว่ารถสวมผมจะเข้าใจรถสวมคืออะไรก็คือรถหนึ่งคันกับรถอีกหนึ่งคันรถหนึ่งคันไม่มีเล่มเอา body เอาตัวทุกอย่างของนั้นเอามาสวมใส่รถอีกหนึ่งคันที่มีเล่มแต่เป็นรถอุบัติเหตุเช่นวันเนี้ยผมขับรถคันหนึ่งคันผมชนเละเลยแต่ผมเหลือเล่มไว้ผมมีคัสซีไว้ผมบอกเฮ้ยซ่อมแพงว่ะสวมแม่งเลยแล้วกันไปหารถขโมยมาหนึ่งคันรถในบ่อนรถหลุดจำนำรถอะไรต่างๆแล้วผมก็เอาทุกอย่างของคันเนี้ยมาใส่รถของผมทีนี้ผิดกฎหมายไหมผิดล้านเปอร์เซ็นต์ครับพี่อย่าหาทำวิธีดูรถสวมซากดูยังไงก็ง่ายๆง่ายอีกแล้วง่ายทุกคลิปเลย เอฟ ซี บอกยากทุกคลิปเลยเฮียเรียกบอกง่ายๆทุกคลิปก็เปิดรถมาก่อนนะครับ ตามหลักเลยนะครับรถที่มันถูกสวมเนี่ย แคสซีเนี่ยมันจะอันเดิมนะครับ เพจมันจะต้องเป็นของเดิมแต่ทุกอย่าง มันจะถูกเปลี่ยนเป็นรถคันที่ถูกขโมยมารถคันที่ถูกก๊อปปี้มาหรือที่เห็นกันรถหนึ่งคันสองทะเบียนอะไรอย่างเงี้ยดูอะไรก็ดูจุดน็อตต่างๆครับน็อตที่ต้องมีการประกอบเข้าไปฮะอย่างผมเนี่ยก็จะดูน็อตที่มีการยึดตัวถังทั้งหมดนะครับอ่ะไล่ตั้งแต่ฝากระโปรงไล่ทุกอย่างเลยครับว่ามีการขันไหมเลขเครื่องมีการตอกไหมดูเลขเครื่องดูเลขแชสซีบางทีก็เอารถใหม่มาทั้งคันเลยแต่ว่ามีการเปลี่ยนเลขแชสซีอันนี้ผิดกฎหมายถูกจับติดคุกเลยนะอย่าหาทำนะต้องบอกเลยว่าคนจากขนส่งเนี่ยทั่วประเทศเนี่ยเขาถูกฝึกมาเพื่อดูเขามีความรู้คุณเอารถแบบนี้ไปขายลูกค้าลูกค้าไปโอนไม่ผ่านเนี่ยเขากลับมาฟ้องเต็นท์เอาให้เสียชื่อเสียงหลักการสวมก็มีหลายแบบเช่นใช้แชสซีเดิมตัวถังใหม่หรือรถทั้งคันเลยตอกเลขเอาและสวมเอาเล่มทะเบียนอันเก่ามาอันนี้คือความหมายของรถสวมเวลาไปพูดว่ารถสวมเปล่ารถสวมเปล่าเออจะได้เข้าใจถูกว่าอ๋อมันสวมเล่มสวมแคสซีสวมแบบนี้หลีกเลี่ยงรถกลุ่มนี้ผิดกฎหมายล้านเปอร์เซ็นต์และหลายๆท่านที่ซื้อรถแบบจัดไฟแนนซ์ไฟแนนซ์เขาจะสกรีนให้แล้วมันมีการขนส่งไปสกรีนอีกรอบหนึ่งสบายใจเปาะหนึ่งแต่ถามว่าต้องดูไหมก็ต้องดูซื้อจากในรถที่มีมาตรฐานก็ดีสองถ้าท่านซื้อสดล่ะและท่านต้องไปโอนเองหรือท่านซื้อรถตามสื่อต่างๆที่ท่านไม่รู้จักของเปิดอินเทอร์เน็ตมาเฮ้ยเจอคันนี้ราคาถูกไปนัดเจอกันกลางทางตามห้างตามอะไรแล้วจ่ายตังค์เสร็จขับกลับเลยไปถึงขนส่งโอนไม่ผ่านบอกรถสวมโทรหาเขาปิดเครื่องเปลี่ยนเบอร์ไปแล้วตามต่อไม่ได้อันนี้ก็ให้ระวังเลขเครื่องเลขถังหัวน็อตต่างๆแผ่นเพจดูประมาณนี้ก่อนเบื้องต้นถ้าเดิมโอเคสภาพเดิมก็โอเคสบายใจได้แต่ถ้ามีอะไรแปลกๆก็ตรวจสอบหรือทางให้ดีถ้า เอฟ ซี ซื้อรถเงินสดจากบุคคลขอแนะนำนัดเจอกันที่ขนส่งไม่ต้องนัดเจอที่ห้างถูกใจซื้อเสร็จโอนเลยโอนผ่านปุ๊บจ่ายตังค์แยกย้ายหรือว่า save ไปได้อีกหนึ่งขั้นสำหรับคนที่อยากได้ของเงินสดในราคาถูกนะแต่เราเรามีบริการโอนให้มีการรับประกันโครงสร้างมีประกันรับสภาพอยู่แล้วถ้าผิดพลาดไงเราก็การันตีรับซื้อคืนเต็มราคาขายกับพี่โอนไม่ได้อะไรไม่ได้เราก็เคยเจอตีตียังรู้พลาดนะปากครั้งโดนมาก็รับผิดชอบลูกค้าไปทุกวันนี้รถประจำตำแหน่งลูกน้องผม สามสี่ คันเผื่อว่าผิดพลาดไปก็เอามาใช้กันเองเป็นเหมือนกันเจอเหมือนกันพี่ในประเทศไทยก็มีเยอะกดระวัง